สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 52 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะที่เข้ามาดูนะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่พระสวยๆนะพระบ้านๆนะคะท่านใดดูแล้วชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมนะคะ สวยๆกันเลยนะนี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ องค์นี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อขอมนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า องค์นี้นะคะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนี้นะเอา300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่3องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ทะเลซุงนะนี่ค่ะ ปี08นะคะนี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ องค์นี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยๆเลยนะคะสวยมากเลย ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะรายการที่4องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะ นี่ค่ะ พระพุทธชินราชซุ้มนี้ถอดได้นะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหนูใส่ก่อน ด้าน ฐานนี้ตอกโค้ดนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ สวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า องค์นี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะเป็นนั่งนะคะ แต่สวยมากๆเลยนะ นี่ค่ะ แปลกๆดีเนาะ หนูก็ไม่เคยเห็นนะ อันนี้หนูก็เห็นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะคะท่านใดรู้ที่นะชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะเอา350 บาทนะคะ350 บาท ต่อไปเป็นรายการที่6องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ค่ะ พระสมเด็จ ปกโพนะคะลงกุนะ เดี๋ยวหนูขอเอาแว่นขยายแป๊บนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้ เอา400 บาทนะคะ400 บาท ถ้าใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะนี่ค่ะ มันมีสี มันเป็นสีออกอะไรอะ น้ำตาลแดงๆเนาะ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา450 บาทนะคะ450 บาท สมเด็จองค์นี้450 บาทนะคะ รายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8รายการที่8นี้เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาเนื้อดิน เนาะ เอ้ย กุเนื้อผงนะคะ เป็นพระลีลากุเนื้อผงกุทับข้าวนะคะ เจ้าของเขาบอกว่ากุ เนื้อผงกุทับข้าว เขาบอกมาแบบนี้ หนูถามเขาเขาบอกเป็นแบบนี้หนูก็กุ ผงทับข้าวก็ผงทับข้าวนะคะคุณลูกค้า ไม่ใช่เนื้อดีนะเนื้อ กุผงกุทับข้าวนะคะคุณลูกค้า ชื่อนี้ก็ยากยากเนาะ นี่ค่ะ ถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ ถ้า หนูพูดไม่ถูกอ่ะแต่เขาบอกเป็นแบบนี้นะเจ้าของเดิมเขาพูดแบบนี้นะ เขาบอกหนูมาแบบนี้หนูก็ต้องแบบนี้นะคะคุณลูกค้า เพราะว่าหนูก็ดูภาพไม่เป็นนะคะมันเป็นยังไงกุอะไร นี่ค่ะ พระลีลานี้นะคะพระลีลานี้400 บาทนะคะพระลีลานี้400 บาท เนื้อผงกุทับข้าวนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9อันนี้เป็น ฤาษีเนื้อดินผสมผงนะคะ นี่ค่ะ ฤาษีนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาทท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10รายการที่10เป็นพระกุนะคะเนื้อดินนะ นี่ค่ะ ถ้าหนูเอาแว่นขยายเพิ่มดีกว่าเนาะ นี่ มันจะออก เสียอะไรอะดำๆเนาะ ดำๆไม่ใช่ดำมิดนะคะมันดำๆเทาๆยังไงไม่รู้นะคะเนี่ย แพ็คกูนี้นะคะเอา300 บาทนะ300 บาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันนะคะท่านใดรู้ที่สนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11อันนี้เป็นพระพิมพ์อู่ทองนะคะเนื้อดินนะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท ต่อไปเป็นรายการที่12 12นี้เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาเนื้อดินนะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะคนลูกค้า เดี๋ยวก่อน พระลีลานี่เอา350 บาทนะคะ350 บาท ต่อไปเป็นรายการที่13รายการที่13นี่เป็น องค์นี้เป็นพระกูเนื้อดินนะ ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย หนูขยายเยอะไปหรือเปล่ามันดูระเบลอๆนะคะนี่ค่ะ มันต้องหาจุดโฟกัสก่อนเนาะ องค์นี้นะคะเนื้อดินนี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร 0929045735 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4รายการนี้ที่4นี้เป็นดอกธาตุนะคะลพบุรีนะพร้อมเรียมนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ พร้อมเรียมนี้นะเอา350 บาทนะคะ350 บาท สวยๆเลยนะ ห้อยได้เลยนะคะคุณลูกค้า เลี่ยมเสร็จแล้วเอาไปห้อยเป็นพวงกุญแจหรืออะไรก็ได้นะคะ สวยๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ350 บาทดอกทาด ต่อไปเป็นรายการที่15องค์นี้เป็นพระกุเนื้อดินนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา400บาทนะคะ400บาท ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากเลยนะคะ แต่ละองค์ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ อันนี้เป็นผ้าชินนะคะ เป็นผ้าเนื้อชินตะกั่วนะ กุไหนก็ไม่รู้นะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเอา ผ้าชิ้นเนื้อตะกั่วนี้ เอา400บาทนะคะ400บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ แปลกๆดีนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17เนาะ องค์นี้เป็นพระธาราวดีนะมันมีชำรุดนะคะคุณลูกค้า แต่เป็นพระที่สวยมากนะ เห็นไหม เดี๋ยวหนูขยายก่อนเนาะขยายเพิ่มเผื่อคุณลูกค้าจะได้แบบเห็นเนื้อหากัน เยอะๆเนาะ มันมีตรงแขนอุ้ยแขนตรงนี้ นี่ แต่สวยมากๆเลยองค์นี้ เอา250 บาทนะคะ250 บาท ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18องค์นี้เป็นพระธาราวดีนะคะ เนื้อดินนะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าคะ ต่อไปเป็นรายการที่19อันนี้เป็นปลักขิกนะคะ ไม่รู้ที่นะว่าเป็นที่ไหนนะคะ ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ นี่ค่ะ ปลักขิกนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท ลูกค้าท่านใดดูแล้วชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 0929045735 นะคะ อันนี้เอา300 บาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่20 นะคะ ขอโทษนะคะ รายการที่20 รายการสุดท้ายเนาะ เป็นตะกรุดนะคะ เนื้อตะกั่วนะ นี่ รงรักถักเชือกนะคะ หนูขยายเพิ่มนิดกัว เพื่อคุณลูกค้าจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะ ตะกรุดนี้นะคะ ตะกรุดนี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท สนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะ สุดท้ายนะคะของคลิป EP นี้นะ52 นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะที่เข้ามาดูนะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เห็นเป็นคนแรกนะ ก็จะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ